คุณแม่ท่านไหนนะคะกำลังให้น้ำนมบุตรอยู่ แล้วอยากได้ถุงเก็บน้ำนมที่มีประสิทธิภาพค่ะ ในการเก็บนมคุณแม่ โดยที่ปราศจากสิ่งสกปรกต่างๆ มาพร้อมกับนะคะลายตัวการ์ตูนจากดิสนีย์น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าหมีพูห์หรือว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ หน้าถุงค่ะเขาจะมีชื่อให้คุณแม่เขียนชื่อคุณลูกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีวันบอกค่ะ ก็คือจะเป็นวันที่คุณแม่ปั๊มนมนี่แหละ แล้วก็ปั๊มใส่นะคะ ในถุงใช่ไหมคะ คุณแม่จะได้ไม่ลืมว่านะคะน้ำนมที่คุณแม่เนี่ยปั๊มใส่ถุงนะคะ วันไหนจะให้ลูกของคุณทานจะเห็นได้เลยนะคะว่าตัวถุงเนี่ยเหนียวมากนะคะ หนาเหนียวนุ่มนี่ค่ะ แม่แอนบอกเลยนะคะว่าไม่ขาดง่าย รวมไปถึงนะคะ เราจะแยกกันระหว่างตัวเทน้ำนมตรงนี้กับตัวเปิดที่ใส่น้ำนมตั้งแต่ตอนแรกนะคะ คือซิปเนี่ยแข็งแรงมากแน่นหนามากเลยค่ะ เป็นซิป Super lock นั่นหมายความว่าจะไม่มีเชื้อโรคแบคทีเรียหรือว่าอากาศลงไปในถุงน้ำนมของคุณแม่ จะทำให้สารอาหารคุณแม่เหมือนเดิมเลยเนาะเวลาเทนะคะ สามารถตัดปากถุงตรงนี้ได้เลย เราจะไม่ปนกับตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีสองที่นะคะ อันนี้คือเป็นช่องที่ใส่นมครั้งแรกเนาะ ก่อนจะปิดล็อกเข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็สามารถตัดเทมาได้ เราไม่รวมกันเห็นไหมคะ เชื้อโรคแบคทีเรีย อากาศก็ไม่เข้าไปด้วย เราทำจากวัตถุ BPA free นะคะปราศจากสิ่งอันตรายที่จะก่อให้เกิดอันตรายของเด็กๆ น้องๆ หนูๆ นั่นเองนะคะ กล่องนึงนะคะมี 25 ถุงค่ะแอนฝากด้วยนะคะสำหรับถุงเก็บน้ำนมของเราจาก Brusta
Brusta, believe in miracles.